น้องอ๊อฟจากทีมสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ ยินดีด้วยครับ เยี่ยมยอดมากจริงๆนะฮะ สมแล้วจริงๆนะครับที่ เขาเป็นตัวเต็งตั้งแต่รอบออดิชั่นมา เยี่ยมยอดครับ และคราวนี้ครับ ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจนะครับ แชมป์หมอลำไอดอลคนแรกของประเทศไทยคือน้องอ๊อฟสุรพลจากทีมสาวน้อยเพชรบ้านแพง ยินดีด้วยครับ เยี่ยมยอดครับเสียมาก และลำดับต่อไปนะครับขอเรียนเชิญพี่หน่อยครับมอบรางวัลให้กับแชมป์ของเราด้วยนะครับ เอาละฮะ และสำหรับแชมป์ของเรานะครับ น้องออฟจะได้รับเงินรางวัล 300,000 บาท เชิญพี่หน่อยเลยครับเชิญพี่หน่อยเลยฮะ พี่หน่อยครับขออนุญาตรีบเร่งเดี๋ยวเวลาจะไม่ทันครับ และมอบเงินรางวัลนะครับให้กับรองแชมป์นะครับอ๋อเดี๋ยวสักครู่นะฮะ ขอเสียงปรบมือให้กับน้องออฟครับ และแน่นอนครับสำหรับรองแชมป์ของเราทั้ง3ท่านจะได้รับเงินรางวัลจากทีมงานนะครับจากรายการของเรานะครับ 100,000 บาท ขออนุญาตนะ มีเวลานิดหน่อยครับน้องออฟครับตอนนี้เอาความรู้สึกเป็นไงฮะเหลือเวลาอีก1 นาทีเท่านั้นครับ
ความรู้สึกของออฟตอนนี้นะครับก็รู้สึกดีใจแล้วก็ตื้นตันใจมากๆครับขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับทาง Workpoint แล้วก็เฮียหน่อยมากๆครับออฟจะปฏิบัติหน้าที่คำว่าหมอลำไอดอลคนแรกของประเทศไทยให้เต็มที่ครับ
เอาละฮะ พี่หน่อยสุดท้ายแล้วเหลือเวลาไม่มากครับดีขนาดนี้ถามจริงๆเราจะได้เจออีกไหมฮะ
ซีซั่น2ใช่ไหมฮะ มีแน่นอนครับผม
เอาละครับคุณผู้ชมครับเกมการแข่งขันเราเสร็จแล้วนะฮะแต่ว่าเรายังไม่จากไปไหนนะฮะเรายังเจอกันนะครับอย่าลืมชมความสนุกกันได้อีกนะครับสัปดาห์หน้ายังมีภาพบรรยากาศความสนุกสนานตั้งแต่รอบออดิชั่นจนถึงรอบ
ครับ
final นี้เลยนะครับและแน่นอนครับบอกได้เลยว่าพวกเราตั้งใจทำสิ่งนี้เพื่อความสุขของคุณผู้ชมและแน่นอน สำหรับหมอลำไอดอลเจอกันแน่นอนในซีซั่น2ขอบคุณครับขอบคุณทุกท่านครับที่เป็นกำลังใจกับพวกเราครับขอบคุณมากครับเชิญน้องบิวน้องเต๋าครับเชิญครับขอขอบคุณกรรมการขอขอบคุณคุณผู้ชมในทุกช่องทางครับสวัสดีครับ
อ่ะออฟจ๋าแชมป์คนแรกเลยของประเทศไทยกับหมอลำไอดอลรู้สึกไงบ้างคะ
ครับ ตอนนี้นะครับก็รู้สึกตื้นตันใจแล้วก็ดีใจกับตัวเองมากๆนะครับที่ ได้ทำตามเป้าหมายที่ตัวเองวางไว้ตั้งแต่แรกเลยออฟมารายการนี้ที่ออฟวางไว้ตั้งแต่วันเข้าสมัครวันมาออดิชั่นออฟวางไว้ว่า
อืม
เราต้องพาตัวเองมาเป็นแชมป์หมอลำไอดอลของคนแรกประเทศไทยอันนี้คือเป้าหมายนะครับ
อืม
ที่ออฟตั้งไว้จะได้ไม่ได้อีกเรื่องหนึ่งแต่ออฟมีเป้าหมายที่ชัดเจนว่าออฟจะต้องเป็น
อืม
นักร้องหมอลำไอดอลคนแรกของประเทศไทยให้ได้
อืม
ระหว่างทางมันมีแบบท้อไหมเพราะว่าเพื่อนๆแต่ละคนค่อนข้าง
อืม เออ
มีแน่นอนครับเพราะว่า น้องๆผู้เข้าประกวดทั้งมาออดิชั่นนะครับในรอบออดิชั่น 40 คนแล้วผ่านเข้ารอบ
อืม
24 คนนะครับมีแต่คนเก่งๆ number one เลยครับเพราะว่าน้องๆแต่ละคนมีเอกลักษณ์ที่แตกต่างกัน
อืม
ใช่ครับมีแต่แบบคนที่เก่งๆเราก็เลยต้อง ทำการบ้านเพิ่มหนักขึ้นอีกทีในเรื่องของที่เพลงไหนที่เราไม่ถนัดเราก็จะไปทำการบ้านมากขึ้นครับออฟทำการบ้านหลังบ้านตลอดครับ
อืมอย่างในรอบสุดท้ายออฟเองกดดันไหมเพราะว่ามันใช้คะแนนโหวตเป็นหลักเลย
รอบสุดท้ายถามว่ากดดันไหม ต้องบอกอย่างนี้ก่อนครับว่าไม่ค่อยกดดันแต่จะรู้สึกตื่นเต้นมากกว่าเพราะว่า
อืม อืม
เราไม่สามารถคาดการณ์อะไรได้เลย
อืม
ใช่ครับเพราะว่ามันเป็นคะแนนผลโหวตแล้วก็เป็นคะแนนจากมหาชนทางบ้านอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
แต่หน้าที่ของเราก็คือมีหน้าที่ทำผลงานด้านหน้าเวทีออกมาให้แบบ ให้มีศักยภาพให้เต็มที่เต็มศักยภาพของเรานั้นก็คือมันจะไม่ค้านสายตาคนดูครับ
อืม อืมหลายคนเขาก็มองว่ายังไงออฟถ้าเป็นเรื่องโหวตออฟก็ไม่น่าจะพลาดเป็นเพราะออฟเพราะว่าเขาเรียกอะไรนะทั้งทีมสาวน้อยเพชรบ้านแพงเองพ่อโจก็คือช่วยแชร์ช่วยดันตลอดเลย
อันนี้ออฟขอออกตัวก่อนได้ไหมครับว่าตอนที่ออฟมาประกวดมาออดิชั่นวันแรกเลย
อืม
เราไม่สามารถรู้กติกาของรายการได้ว่าแต่ละรอบเขาจะทำอะไรแล้วก็มีอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับเราไม่สามารถรู้เลย
อืม อืม
ว่าจะมีโหวตหรือมีอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
แสดงว่าที่ออฟเลือกทีมสาวน้อยเพราะออฟเลือกเพราะออฟชอบโดยส่วนตัวอยู่แล้ว
อืม
แล้วก็มีโอกาสเคยร่วมงานกับบอสโจด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็
อืม
ออฟชอบในการเป็นลำเพลินบุคลิกภาพของออฟเองเป็นลำเพลิน
อืม
ออฟถนัดในการฟ้อนการรำอะไรอย่างเงี้ยครับออฟก็เลยเลือก สาวน้อยเพชรบ้านแพงเพราะว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงเขาก็เด่นในเรื่องของหมอลำเพลินอยู่แล้วด้วย
อืม
ซึ่งมันตอบโจทย์ของเราแล้วก็ตรงบริบทของเราเลยออฟก็เลยเลือกสาวน้อยเพชรบ้านแพงมันน่าจะ
อืม
match กับเรามากที่สุดครับ
อืมออฟกลัวว่าจะมี drama หลังจากนี้ไหมเพราะว่าอย่างที่เราบอกไปก็คือตอนนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพงเองก็คือมีฐานแฟนคลับที่ค่อนข้างแน่นแล้วเราชนะด้วยเพราะผลโหวตด้วยหนึ่งอย่างเงี้ยลูก
ครับ ครับ เราไม่สามารถตอบได้ว่าจะมีดราม่าไหมแต่ว่าอาจจะมีแหละแต่ออฟก็อาจจะแบบขออนุญาตมองข้ามก็แล้วกันนะครับเพราะว่าเรามาตรงนี้เรามาทำตามความฝันของเราเองเพราะฉะนั้นเราต้องแคร์ตัวเราเองก่อนอันดับแรกให้มากๆเราต้องรู้สึกรักตัวเองก่อน
อืม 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 อืม
นะครับแล้วก็ คนที่โหวตให้เราเราก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับที่ ส่งให้ออฟมายืนอยู่จุดนี้ได้นั่นก็คือแฟนๆสาวน้อยเพชรบ้านแพง
อืม
FC น้องอุ๋งอิ๋ง FC บอสโจและก็ FC พี่เบิ้ลทุกคนครับ
เตรียมตัวเองยังไงคะเพราะว่านับจากจบรายการนี้ไปแล้วชีวิตมันจะไม่เหมือนเดิม
อืม เออ
ครับแน่นอนครับว่าหลังจากนี้ ออฟเป็นคนที่ พร้อมออฟเป็นคนที่พร้อมครับที่จะเริ่มทำงานได้เลย
อืม
นับตั้งแต่ตอนนี้ที่ได้รางวัลออฟสามารถเริ่มทำงานได้เลยตั้งแต่ตอนนี้ครับ
ก็คือหลังจากนี้เพลงเราก็จะมีการเขาเรียกว่าเปิดตัวอย่างเป็นทางการไปเลย
จะบอกว่าซิงเกิลแรกของออฟนะครับจะเปิดตัว วันที่ 25 ธันวาคมนี้
อืม
นะครับฝากแฟนๆติดตามด้วยครับ
อืมสำหรับตัวออฟเองออฟมีอะไรอยากฝากบอกถึงพ่อโจน้องอุ๋งอิ๋งหรือว่าทีมเราไหมสาวน้อยเพชรบ้านแพง
อันดับแรกขออนุญาตฝากถึงครอบครัวก่อนนะครับที่ เขาแบบคอยสนับสนุนออฟมาตลอดแม่ย่ายจะทำตลอดว่า มีคนโหวตให้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืม
พูดถึงเรื่องครอบครัวแล้วมันทัดใจมันจะร้องไห้ แกก็จะถามว่า จะมีคนโหวตให้บ่อย่างจะมีคนโหวตให้แบบกล่าวบ่อย่างสินะครับบอกว่าแม่บ่ต้องโหวตเด้อบ่มีเงินบ่ต้องโหวตเดี๋ยวจะให้แฟนคลับโหวตให้เองเอาก็ได้ว่าจังซี่ครับแล้วก็
อืม
ขอบพระคุณไปทางแฟนคลับFC สาวน้อยนะครับ FC บอสโจแล้วก็ FC น้องอุ๋งอิ๋ง FC พี่เบิ้ลนะครับทีมสาวน้อยเพชรบ้านแพงต้องบอกว่า เป็นวงหมอลำที่มีฐานแฟนคลับที่เข้มแข็งแล้วก็เขารัก เขาซื่อสัตย์ในสิ่งที่เขากระทำมากๆซึ่ง เขารักยังไงเขาเชียร์ยังไงเขาก็แสดงออกไปอย่างนั้นเลยซึ่ง
อืม
ออฟกราบขอบพระคุณไปทาง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงหลายๆครับที่ส่งออฟมาหอดฝันในมือนี้ตอนนี้ออฟเทสสำเร็จแล้วครับเอาแชมป์มาฝากพี่น้องสาวน้อยได้แล้วครับ
วาดฝันกับครอบครัวยังไงบ้างเพราะรู้สึกว่าค่อนข้างที่จะ
อืม
sensitive ใช่ไหมครับ
เออ sensitive
หนึ่งเลยก็คือ ออฟอยากไปที่เป้าหมายอีกหนึ่งอันที่ออฟมารายการนี้เพราะว่าออฟอยากมาหาเงินไปปลดหนี้ให้ทางครอบครัวเพราะว่ามีแบบยืมหนี้มาที่ส่งออฟเรียนตอนออฟเรียนยังส่งไม่หมดอะไรเงี้ยครับออฟก็เลยจะเอาเงินในส่วนนี้ไปใช้หนี้ให้ครอบครัวด้วยแล้วก็มันอาจจะจุนเจือครอบครัวให้สบายเพิ่มมากขึ้นพอสมควรอะไรเงี้ยครับ
อืม เห็นว่าหลังจากนี้เองเราก็จะมีแผนถ่ายเป็นพระเอก MV ให้น้องอุ๋งอิ๋งด้วย
ใช่ครับ อันนี้สดๆ ร้อนๆ เลยครับ บอสโจโทรมาเมื่อวานเลยครับว่า ออฟ บอสจะให้มาเป็นพระเอก MV ของน้องอุ๋งอิงเด้อพร้อมบอก็ได้ว่า
อืม
เต็มที่ครับบอสบ่มีอย่างที่ออฟสิเฮ็ดบ่ได้ก็เลยว่าจั่งซี้ครับ
เออ เออเป็นเหมือนแบบพอเราเป็นแชมป์ก็มีงานเข้ามาเลยทั้งไหนจะแบบเพลงเราด้วยแล้วก็เป็นพระเอก
เออ
MV อีก
ใช่ครับ ก็ฝากแฟนๆ ทางบ้านนะครับผมอย่าลืมเอ็นดูออฟแหน่เด้อครับผมมีการมีงานเอิ้นใส่เอิ้นหาได้ตลอดครับ
เออส่วนตัวเราวางแผนหลังเราเองหลังจากนี้ยังไงบ้างคะหลังจากที่พอซิงเกิลมันออกไปแล้วอะลูก
หลังจากซิงเกิลออกไปนะครับ ก็อยากฝากให้แฟนๆ สนับสนุน ให้แบบไปปั่นวิวใน YouTube เยอะๆ เพื่อที่จะแบบให้ทางเจ้าภาพเล็งเห็นศักยภาพของออฟเพื่อที่จะได้จ้างงานออฟไปออกคอนเสิร์ตต่างๆนะครับ ฝากไว้นำแหน่กันแล้วกันนะครับผมรับรองว่าด้านหน้าเวทีออฟบ่เฮ็ดให้ทางคณะเจ้าภาพหรือลูกค้าผิดหวังแน่นอนครับ
คุ้มค่าตัวว่างั้น
คุ้มค่าตัวแน่นอนครับ
เออ
เล่นเกินค่าตัวแน่นอน
เออ เออรับหน่อยออฟเออ
หมุนด้วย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 เออ เออไปอยู่ข้างหลังน้องแล้วจะไปส่ง
ขอหมุนอีกรอบได้ไหม ขอหมุนอีกรอบได้ไหม
หมุนอีกรอบ
เอาใหม่นะครับอันหนึ่งสองสาม
เออ
ที่หนึ่งครับที่หนึ่งครับ
เออ